ปูกันบัดนี้ ปูมันหายากอยู่กลางดงเนาะ คืออยู่บ้านพี่น้องเอ้ยตามทุ่งนามันหาง่ายเนาะ
เอาแล้วกลับหายกลับหายทุกคน กลับหาย เฮ้ย โดนอีกแล้ว โดนแล้ว เฮ้ย โดนแล้ว ฮะ แปลกมาก ได้หนูแดงทุกคน หนูยังเป็นวะ หนูแดง เฮ้ย
สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายสู่กูสู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ สิลงไปอ่าใส่กับดักพี่น้องใส่กับดักหนูมื้อนี้ มื้อนี้สิเปลี่ยนเหยื่อพี่น้องเอ้ย ใส่เหยื่อปูในพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปขุดปูเนาะมาแต่เว้นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮาสิใส่เหยื่อปูในพี่น้องเหยื่อปูแล้วก็เหยื่อมันต้นแน่ ใส่ครึ่งหนึ่งเนาะปูครึ่งหนึ่ง ว่ามันสิได้ปูหรือบ่ก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปูอยู่กลางดงนี่ถือว่าหายากเลยทุกคน ก็คืออยู่ทุ่งนาเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ ถือคุมานำพี่น้องเอ้ยนี่ และก็เสียม สิไปขุดปูพี่น้อง ปูคายปูนา แถวห้วยเนาะ อยู่กลางป่าดงดิบพี่น้องเอ้ย ด้านล่างของข้าพเจ้านี่ก็เป็นสวนมันต้นของพวกเฮาเนาะ สวนมันต้นก็ เสียหายนักพี่น้องเอ้ยมีศัตรูพืชหลาย โดยเฉพาะแม่นหมูพี่น้อง หมูป่าบ่แม่นหมูป่าพี่น้องเอ้ยเป็นหมูคนเฮานี่แหละหมูที่เขาเจ้าเลี้ยงเป็นหมู่บ้านพี่น้อง เข้ามากินสวนมันเฮาเบิดเลยพี่น้องความเสียหาย ถ้าว่าหนู มีหมูมีแบ้และก็มีหนูสัตว์ป่าเนาะพวกนะ ที่เข้ามาทำลายในสวนมันต้นเฮาเนาะ หมูนี่ก็กินมันแบบบ่เลือกเลยพี่น้องเอ้ยมันต้นจนเบิด และก็สัตว์ป่าก็สิมีหมูหนู หนูพุกหนูวายหนูซิ่งเนาะเขามากินมันต้นเฮาแล้วก็ มีแบ่นำพี่น้อง แบ่ก็เป็นตัวการอันหนึ่งเนาะแบ่มันก็ ที่ขึ้นไปในต้นไม้ต้นมันต้นเนาะแล้วมันก็ล้มลงมาหมูเป็นผู้กินเนาะ ตอนนี้มันข้าพเจ้าก็เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เสียแหงไปละล่าลงทุนไปหลายแล้วก็บ่มีประโยชน์หยังเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่บ้านเนาะส่วนมันต้นนี่ก็อยู่ดงพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบเฮาเฮ็ดหัวอ้อมหอบแต่ว่าบ่อยู่พี่น้องหมูก็เป็นหมูที่ว่าโหดแฮงพี่น้อง กัดคือหนูคือหยังนี่เนาะกัดแบบกัดไม้กัดหยัง บุเขาลักหัวซำใดก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เสียหายหนักพี่น้อง ถือว่าปลูกไว้ละล่าเนาะเฮาก็เสียแฮงไปเปล่าๆพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งสภาพมันต้นเฮา หมดเนาะ หมูกินพี่น้อง นี่อันนี้ก็หมด จะหายนักพี่น้องเอ้ยนี่ มันต้นก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย แบ แบขึ้นกกอ่ามันต้นมันก็ล้มลงเนาะ แล้วก็หมูเป็นผู้กินพี่น้อง ทางไอ้น้องเพิ่น สัตว์หายเนาะ ทางเจ้าของหมูเพิ่นก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยหมูเพิ่นตุ้ยเนาะบ่เกลือก็ได้ เฮาก็เสียหายนักพี่น้องนี่เรื่องหมูกินนี่ คันว่าหมูบ่กินเบิดสวนเฮานี่ก็สิได้อยู่หาโตนพี่น้องเอ้ยมันต้นเนาะแต่ตอนนี้ก็บ่เหลือ แม้แต่ต้นเดียวก็ยังบ่มีพี่น้อง เบิด ปูตัวใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิเผาปูกันพี่น้องเพื่อให้มันหอมเนาะ เผาปูกัน ให้รสชาติมันหอมพี่น้อง เพื่อดักหนูพุกพี่น้องเพราะว่าเห็นแล้วหนูพุกบอนที่หนูพุกเขียวเนาะ หนูพุกสอบกิน สอบกินปูพี่น้องเอ้ย ปูมันหายากอยู่กลางดงเนาะ คืออยู่บ้านพี่น้องเอ้ยตามทุ่งนามันหาง่ายเนาะ แต่ตาม ป่าตามดงนี่หายากพี่น้อง ตอนนี้ก็หอมแล้วทุกคนเลย มีปูหอมๆจะใส่กับดักทุกคน นี่หูหนูเนาะ ยังใหม่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย และก็ตัวนี้เมื่อคืนนี้เลยสดๆร้อนๆเนาะนี่ เห็นว่าพี่น้อง หนูพุกหรือว่าหนูทองข้าวเนาะมาเบิ่งนำกัน ว่ามันสิแม่นหนูตัวใดแท้หนูพุกหรือหนูทองข้าวเนาะเฮาก็สิดักไว้อยู่นี่พี่น้องเวลามันขึ้นมันสิออกมาหากินเนาะเพราะว่ามันขุดอ่าหูปูเนาะ มันน่าจะสอบปูเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ปูแล้วทุกคนเลย เฮาก็สิวางกับดักไว้อยู่นี่เลยเนาะ วางบ่อนทางขึ้นนี่เลยเนาะอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย มันสอบกินปูเนาะถ้ามันขึ้นมาการคอแน่นอน ปูมัน ปูมันหายากทุกคนเลย ได้ปูสี่ตัว เฮ้ยอย่า เกือบเกือบแล้วทุกคนเลย เกือบลั่นใส่มือตัวเอง โหอันตรายมาก มันน่าจะขึ้นมานะทุกคนนะ คิดว่า เพราะว่าทางนี้มันจะเข่าหลอดพื้นนี้เนาะแล้วก็มันโผล่ไปพูนพูนพูนในป่ายาคาทุกคนเลย ตอนนี้เราก็เจอทางเดินอีกแล้วทุกคนเลยนี่ ลอดพื้นเนาะ ลอดพื้นตัวนี้แล้วก็สิโผล่ไปพุ่น ซึ่งมันมาจากป่าป่ายาคาตรงนั้นพี่น้องเอ้ยมันก็สิเข่ามาพี่เนาะ ทางเดินเห็นบ่ทุกคน ชัดเจนมาก เฮาก็สิใส่กับดักเลยอยู่นี่เนาะ ใส่เหยื่อปูอีกตัวสุดท้ายทุกคนเลย ปูเฮาก็สิมีสี่ตัวเนาะ ตัวนี้ก็ตัวตัวสุดท้ายเนาะ ถ้ามันเดินออกมาเสร็จแน่ๆ ตอนนี้เหยื่อปูเฮาก็เบิดแล้วทุกคนเอ้ย เฮาก็สิใส่เหยื่อ เหยื่อมันต้นบัดนี้ เปลี่ยนรสชาติกันเนาะ อุ้ย โห เกือบหนีบมืออีกแล้วทุกคนเอ้ย อันตรายมาก เอ้ย เฮาสิใส่อยู่นี่เนาะ เพราะว่าหนูมันสิเข้ามา สิเข้ามาทางนี้พี่น้อง เฮ้ย อุ้ย ตอนนี้ก็สิลงไปยามกับดักทุกคนเลย กับดักหนูเนาะมื้อนี้ อากาศก็ยังหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มายามกับดักนำกันเนาะ ว่ามันสิมานหรือบ่ มาลุ้นนำกันทุกคน เหยื่อปูเฮาเงียบอิงชิงพี่น้อง ยังคือเก่า เป็นเบื้องหลังต่อไปทุกคนเลย เฮ้ย เหยื่อปูไม่ทำงานแล้ว อุ้ย ปาดโทษพี่น้องเอ้ย ลั่นลั่น ลั่นซื่อๆ โอ้ กระเด็นพี่เลย หลุดพี่น้องหลุด บ่ถึกหนูซ้ำ โอ้เสียดายเนาะ หนูน่าสิตัวใหญ่ทุกคนเอ้ย หนูย่างหน้ายังบ่ทันได้ออกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้พอโตเนาะลั่นซื่อๆพี่น้อง เงียบอิงติ้งยังคือเก่า เหยื่อปูบ่ทำงานพี่น้อง คืนนี้แฮวพี่น้องเอ้ย น่าสิแม่นหนูยังบ่ทันได้ออกเนาะ เพราะว่าเฮามาตั้งแต่หนึ่งทุ่มหรือว่าเจ็ดโมงแลงเนาะ เฮามาไวโพดเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง มื้ออื่นเช้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิพักผ่อนก่อนเนาะ นอนก่อนพี่น้อง
สวัสดียามเช้า สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าๆทุกคนเลย สิไปยามกับดักทุกคน ลงไปยามเมื่อคืนนี่ลงแต่เว้นผลเนาะ แต่เจ็ดโมงก็เลยบ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย แฮวเมื่อคืนนี้เนาะ ได้มาติดตามแล้วก็มาลุ้นนำกันเนาะ ตอนเช้าว่ามันสิได้หรือบ่ ก็ติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็อากาศโคตรหนาวพี่น้อง หนาวแห้งเนาะ นอนก็จนบ่หลับพี่น้องเอ้ย อากาศโคตรหนาวเลย มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าๆไปยามนำกันพี่น้อง ลุ้นลุ้น เหยื่อปูสิทำงานบ่เนาะ หรือว่ามันสิบ่ทำงาน ติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย โห แฮวแฮว อิ่มซิม อิ่มซิม ยังเหมือนเดิม ไม้แรกกับบ่มานซะแล้ว หรือว่าจะแฮวเลยบ่มื้อนี้เนาะ ติดตามไปนำกันทุกคนเลย กับดักแรกก็ถือว่าบ่ผ่าน เหยื่อปูถือว่าบ่ทำงานแล้วเนาะ กับดักที่สอง แฮวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เสียงไก่ป่าหลายพี่น้องเอ้ย เอาแล้วกลับหายกลับหายทุกคน กลับหาย เฮ้ย โดนอีกแล้วโดนแล้วโดนแล้วทุกคน นี่ หนูทองขาวตัวใหญ่อีกแล้วอีกแล้วโดนอีกแล้วมื้อนี้ มันมานมันมาน นึกว่าสิแหวพี่น้องเอ้ย สุดท้ายก็ได้ตัวอีกแล้ว นี่ ตัวใหญ่เลย ขาวจุนพูนคือเก่า หนูท้องขาว หนูท้องขาวพี่น้อง มันมานมันมานพอได้ตำน้ำพริก พอได้พ้น พี่น้องเอ้ย ได้จับหางอีกแล้วนี่ มันมานเนาะ หนูท้องขาวใหญ่พี่น้อง ขาวจุนพูน ลุ้น ว่ามันสิได้ตัวอีกบ่ ฮะ กลับหาย กลับหายแล้วทุกคน เฮ้ย โดนแล้ว ฮะ แปลกมาก ได้หนูแดงทุกคน หนูยังเป็นวะ หนูแดง เฮ้ย ครั้งแรกที่เจอพี่น้อง มันแปลกมาก เฮ้ย ยังกินนี่ บาดหมดเลย หนูแดง หางดอกพี่น้อง หนูแปลกๆเว้ย ขาวจุนพูน ตัวทึกใหญ่ เฮ้ย หนูสีแดง มันแปลกมากทุกคนเลย เพิ่งเคยเจอเนาะ ตั้งแต่เกิดเป็นคนไม่เคยเจอหนูสีแดงพี่น้อง ตัวใหญ่มาก นี่ ทองขาวศูนย์ปูน น่าสิเป็นจอนพรกินเนาะ บาทน้อยหนึ่ง หางดอกพี่น้อง เป็นหนูแดง หนูสีแดงพี่น้อง ลักษณะขายคือหนูทองขาวเนาะ เฮ้ย หนูยังแบบนี้วะ ไม่นึกว่าจะเจอหนูแบบนี้ อิงซิ่ง อิงซิ่ง อิงซิ่งอีกแล้ว โอ้โห น้องนี่ ควัดหูเมื่อคืนใหม่ๆเลย กับดักเฮาก็ไว้อยู่นี่เนาะ อิงซิ่งเซ้ยมื้อนี้ ลุ้นดังต่อไปทุกคนเลย ล้างต่อไปน่าจะมีหนูแน่นอน เพราะว่าเฮาวางกับดักไว้ใน ทางเดินของหนูเนาะ อิงซิงอีกแล้ว อิงซิง อิงซิง อ๋อ กลับหาอีกแล้วทุกคน กลับหาอีกแล้ว อ้าว หรือว่ามันดึงเสือเข้าไปบ่ อุ้ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว นี่ตัวใหญ่เลย หนูสิง หนูสิง อ้า ตัว ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บอกแล้วว่าบ่พลาด งานนี้บ่พลาดเนาะ นี่พี่น้อง งานนี้บ่พลาดแน่นอน นี่พี่น้องเอ้ย หนูสิงใหญ่ หนูสิงหรือหนูหวายเนาะ บ่แม่นหนูทองขาวเนาะ ขาวจุนพูนเลย ตัวใหญ่ โคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ พาโถ เหยื่อมันต้นทำงานแล้ว เหยื่อปูนาบ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ปูเผายังดีแต่ว่าบ่ได้พอโตเนาะ แต่ว่าเหยื่อมันต้นนี่โอ้ยังทำงานดีอยู่พี่น้องเอ้ย ขาวจุนพูนพอได้ถือห้างอยู่ มันมานแล้วพี่น้องเอ้ย หนูหวายหรือหนูซิงบ่แม่นหนูทองขาวเนาะ หนูตัวใหญ่เลยทุกคนเลย <coughs> มัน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  ตอนนี้ก็ได้สามตัวทุกคนเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ นี่ หนูสิง หนูสิงตัวหนึ่ง แล้วก็หนูสีแดงหัวหนูยังเนาะ ครั้งแรกที่เจอเนาะ หนูสีแดงหางสีขาว หรือว่าหางดอกเนาะ นี่ ตัวใหญ่เลย แล้วก็หนูทองขาวตัวหนึ่ง ได้สามแต้มมื้อนี้ พอดีหิ้วห้างอยู่พี่น้องเอ้ย มันมานมื้อนี้ เมื่อคืนนี้บ่ได้พอโตเนาะ แห้วเมื่อคืนนี้ พอยามตอนเช้ากะ พอได้ปนอยู่พี่น้อง สามโต นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ ถือว่าม่านอยู่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้อง หนูมันหายากพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ กับเฮากับบ่หลายพี่น้อง เหยื่อปูถือว่าบ่ทำงาน ส่วนเหยื่อมันต้นก็ยังทำงานคือเก่าพี่น้อง มันมานได้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ดงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมื่อนะ หาอยู่หากินคือเก่าตามภาษาบ้านนอกพี่น้องเอ้ย กลางป่าดงดิบ
พูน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 เห็นบ่พี่น้อง ตัวที่ทำลายมัน มันต้นเขาเนาะ นี่พี่นี่พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะหมูป่าพี่น้อง หมูมันอยู่ในดงป่าในดงป่าดงดิบเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงพี่น้องเอ้ย คนในบ้านในแหละเลี้ยง หมูจะพวกนี้แหละพี่น้องกินมันต้นเขาจนเกลี้ยง มันสี่หาโตนเบิดเลยเนาะ นี่ เบิ่งพี่น้อง หมูประมาณสามสามสิบโตเนาะอันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งซื่อๆนี่เห็นบ่พี่น้อง ข้าเจ้าบ่ได้เกลือเลยปล่อยให้มันกินมันต้นเนาะ สบายพี่น้องเอ้ยตุยอัดลาดอยู่ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องนี่ ความเสียหายนักเนาะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยปละละเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้รักษาเนาะนี่ ขนาดอยู่กลางป่าดงดิบเด้พี่น้อง หมูนะโคตรหลาย ตอนนี้การสิเผาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินมื้อนี้สิเฮ็ดลาบเหนียวพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆหนูซิงพี่น้อง บ่ต้องคิดอีหยังมากมายพี่น้อง ได้อาหารแล้วก็กินพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านนอกพี่น้องกินแล้วก็ พักผ่อน ช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้องหนูมันหายากพี่น้องก็คือช่วงยามร้อนเนาะ ช่วงนี้หนาวหนาวแห้งพี่น้อง อากาศหนาวแห้งมือกระแตกเบิดพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำมันทาฟิวพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีน้ำมันทาฟิวอยู่กลางป่าดงดิบเนาะ จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นกกะหลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งนกพุ่นพุ่น เห็นบ่พี่น้อง นกสีเหลืองนกจุกหัวจุกเนาะ ลายแท้ลายว่าพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ได้ล่านกดอกเอาแต่หนูพี่น้อง เอาพอกินพี่น้องเอ้ยบ่เอาหลาย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศที่รับชมบ่าวอินมาตลอดเนาะอันนี้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะ